กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม SkyAsher นะครับ แล้วก็อยู่กันในเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะครับ ซึ่งวันนี้เมื่อ สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับผมได้มีการอัปเดตข่าวสารต่างๆของเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะครับ ซึ่งเป็นการอัปเดตที่ ก็ถือว่าให้เราได้คึกครื้นกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เงียบมาถึง สี่ห้า วันนะครับ ก็ผมจะชี้แจงในเรื่องของตู้กาชากันก่อนนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือเดี๋ยวผมจะ insert ภาพขึ้นให้นะครับ ในตู้กาชาใหม่ที่จะมาถึงก็คือ ชื่อตู้ก่อนนะครับ ก็คือ Noble Fighter ครับ มีตัวละครใหม่เป็นเชต้าแล้วก็อิสคานนะครับ โดยเชต้าเนี่ยผมไม่คอนผมไม่สามารถ confirm ได้นะครับว่านางนั้นเป็นธาตุอะไรนะครับ แต่น่าจะเป็นธาตุความมืดนะครับ ดูจากโทนตัวละครแล้วนะครับ ถ้าไม่ย้อมนะครับ ส่วนอิสคาก็แน่นอนครับว่าเป็น ตัวละครธาตุไฟแน่นอนนะครับผม โอเค ต่อมา จะเป็นเกี่ยวกับ การเสริมความสามารถของ ตัวละคร นะครับผม หรือเขาเรียกระบบนี้ว่า Imaginary Board นะครับ คือเราสามารถใช้อุปกรณ์ เป็นชิ้นส่วนนะครับ ใส่ให้กับตัวละครนั้นๆ เพื่อที่จะสามารถเพิ่ม status ของตัวละครได้ แต่ละ การโจมตีบ้าง ความรวดเร็วใน speed บ้าง หรือพลังป้องกันนะครับ ต่างๆ รวมถึง เอช พี นะครับผม ต่อมาก็จะเป็น ระบบกิลด์นะครับผม ซึ่งระบบกิลด์เนี่ย ตอนนี้ทางผู้พัฒนาเกมนี้นะครับ ก็ กำลังพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะครับผม ซึ่งรายละเอียดของระบบกิลด์ที่ถูกปล่อยออกมาในตอนนี้นะครับ ในหนึ่งกิลด์นั้นเราจะสามารถจุสมาชิก ได้ถึง สิบ คนต่อหนึ่งกิลด์นะครับ สองครับ เราสามารถสื่อสารกันใน กิลด์ได้โดยใช้ระบบ chat room นะครับผม แต่อันนี้ยังไม่ทราบนะครับว่าเขา support ภาษาอะไรบ้างนะครับผม ถ้าเกิดมีภาษาไทยก็เราจะสื่อสารกับผู้เล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็อันที่สามนะเราสามารถแชร์ข้อมูลตัวละครที่มีหรือว่า Limit Break กับคนภายในกิลด์ได้ อารมณ์คล้ายๆแบบว่าเกมแนวเก็บเลเวล อาร์ พี จี บนมือถือทั่วไปนะครับ หรือตาม พี ซี ฮะที่เป็นการเอ่อใช้การคลิกขวาเพื่อแท็กชื่อในช่องแชทนะ แล้วก็กด Enter ส่งข้อความไปเราสามารถกดดูรายละเอียดของไอเทมนั้นๆ หรือ เป็นรายชื่อนั้นๆได้นะครับ แล้วก็ระบบอื่นๆก็อยู่ในระหว่างการพัฒนา เหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อมาที่เป็นแคมเปญที่จะเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับ ที่เรารอคอยก็คือ กิจกรรมเฉลิมฉลองครบรอบ หก เดือนของเกม SAOARS นะครับผมก็คือเกมนี้นั่นเอง ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ โดยมีการล็อกอินเนี่ย ในวันที่กำหนดนะครับ ของรางวัลที่น่าจับตามองก็จะเป็น กล่องเพชรนะครับ Diamond Cube จำนวน หนึ่งร้อย กล่องนะครับผม เป็นหิน Limit Break สีรุ้งนะหรือก็คือ Almighty Evolution Crystal นะครับผมจำนวน ห้าสิบ ก้อนนะครับ แล้วก็ไอเทมอื่นๆอีกมากมาย นะครับ แล้วก็จะมีการสุ่มกาชา สาม ครั้งต่อ หนึ่ง วันกลับมาอีกครั้งนะครับผม แล้วไฮไลท์นะครับสำหรับเตรียมตัว รับคลื่นพายุในอีเวนต์ถัดไปนี้นะครับ ก็คือตู้กาชา ที่จะเพิ่ม rate drop สำหรับตัวละครและอาวุธที่เป็นธาตุไฟนะครับผมการันตี สาม ดาวขึ้นไปนะครับ ไม่เชิงว่าการันตีแล้วเป็นการ pick up rate ขึ้นมานะครับ คือมีโอกาสได้ ตัวละครธาตุไฟหรืออาวุธธาตุไฟสูงขึ้นถึง สี่ ดาวนะครับผม แถม ตู้กาชาอาวุธเนี่ยมันจะการันตี ใน multi ที่ ห้า ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ผู้เล่นสายเกลือหรือสายที่ไล่เก็บอาวุธนะครับ รอระบบนี้อยู่นะครับระบบก็คือระบบการันตีอาวุธใน step ที่ ห้า นะครับผม ต่อไปเป็นแคมเปญในตำนานนะครับ ที่ไม่ว่าตัวใดๆมาแล้วมัน top form มันต้องมีกิจกรรมนี้นะครับ ก็คือกิจกรรมแคมเปญ retweet บน Twitter นะครับผม ที่มันกำลังจะเริ่มในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็คือในอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อจากนี้นะครับ เมื่อทำสำเร็จเนี่ย พวกเราก็จะได้รับของต่างๆมากมายเลยครับผม รวมถึงการสุ่มกาชาแบบหนึ่ง multi ฟรี นะครับ แล้วก็ได้กล่องเพชรเป็นจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กล่องนะครับ ถ้าเราทำตามเป้าหมายครบทุกอันนะครับ แล้วก็ อีเวนท์ที่ทุกคนปรารถนา ไม่ใช่เป็นอีเวนต์หรอกครับ เป็นกิจกรรม ทั่วไปนะครับ ที่ทุกคนตั้งตารอเพราะว่าเพชรหมดนะครับ ก็คือกิจกรรม Login Bonus Roulette นะครับผม จะกลับมาในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็คือประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ประมาณนี้นะครับผม ก็จะมี รางวัลเนี่ยจะมีถึง ห้า เกรดนะครับ คือเกรดหนึ่งก็คือเพชรสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า อ่า เริ่มที่ ยี่สิบห้า นะครับ ขออภัยนะครับ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ก็จะเริ่มที่ประมาณสัก ยี่สิบห้า ได้นะครับผม ก็จะมีอยู่หลายเกรดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าผมจำผิดและให้ข้อมูลผิดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกมากมายนะครับ ที่ทาง Official ยังไม่ได้ปล่อยออกมานะครับ แล้วก็ไฮไลท์ก่อนที่จะปิดคลิป ครับ ข่าวสารที่อัปเดตมานะครับ ก็จะเป็น กิจกรรม ของเจ้าอิสคานะครับที่ทาง Official Page ในเซิร์ฟ Global ไม่ได้แปลมานะครับ ก็จะเป็นอาวุธใหม่ สี่ ดาวนะครับ ไม่ไม่ใช่ สี่ ดาวนะครับ ขออภัยเป็นอาวุธที่ใช้ให้อิสคานนะครับผม เราไม่สามารถคาดเดาได้นะครับว่าอาวุธนี้มันกี่ดาวนะครับ แต่ว่ามันเป็นอาวุธประเภทหมัดนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ใหม่สำหรับเกมนี้นะครับ แจกฟรีในวันที่ สิบเจ็ด นะครับ คือเป็นไปได้สูงว่าตู้เชต้าและอิสคานจะมาต่อจากตู้เทพเทราเลียได้บินไปตอนสี่ทุ่มครึ่งในวันที่ สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับผม แล้วก็จะมีการสุ่มตู้เชต้ากับอิสคานนะครับ แล้วก็มีการแจกอาวุธหมัดฟรีนะครับผม ในวันที่ สิบเจ็ด ยังไงก็อย่าลืมรอรับของรางวัลกันด้วยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวสารต่างๆของเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะครับ ถ้าคลิปนี้มีสาระนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้กับช่องของผม SkyAsher ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ SkyAsher นะ เพื่อที่จะได้ตามคลิปใหม่ๆของผมทันนะครับ เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการติดตามข้อมูลข่าวสารของเกมนี้ของผมนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลต่างๆของเกมนี้นะครับ ทางเพจ Official ในเซิร์ฟ Global ทาง Facebook นะครับผม แล้วก็ทาง Twitter ซึ่งเป็นแหล่งข่าวหลักนะครับ แต่ว่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณแอดมินในกลุ่มสังคมเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะ ที่ทำการสรุปและทำการแปลมาให้ และผมก็มาเรียบเรียงและมาทำเป็นคอนเทนต์ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นภาพง่ายๆ มากกว่าตัวอักษรนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ข่าวสารก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ก็รอติดตามกันในวันที่ สิบเจ็ด นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องไปแล้วครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย